Maxshine M15 Pro นะครับเครื่องขัดสีที่ทำให้งานขัดของคุณนะครับเป็นเรื่องง่ายๆนะครับวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไป unbox ให้ดูกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับแล้วก็ฟีเจอร์มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับหลายๆคนนะครับถามมาว่าเครื่องขัดตัวแรกเนี่ยที่ควรจะมีติดบ้านหรือติดร้านไว้เนี่ยควรเป็นเครื่องรุ่นไหนระบบไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัว Maxshine M15 Pro นะครับเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องระบบ DA ด้วยนะครับซึ่งจุดเด่นของเครื่องระบบ DA เนี่ยก็คือเป็นเครื่องที่ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับมือใหม่นะครับคนที่ไม่เคยขัดสีไม่มีประสบการณ์นะครับก็สามารถที่จะใช้งานเครื่องได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะไป unbox ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเปิดกล่องมานะครับทุกคนก็จะเจอกับตัวกระเป๋านะครับสีแดงนะครับสกรีนโลโก้ Maxshine นะครับแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับให้อะไรมาบ้างนะครับอันแรกก็จะเป็นตัว D handle นะครับD handle นะครับตัวนี้จะเป็น accessory เสริมนะครับสำหรับต่อเข้ากับด้านหัวของเครื่องขัดนะครับเผื่อใครอาจจะจับที่หัวเครื่องไม่ถนัดนะครับสามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ย ต่อได้นะครับผมแล้วก็ในเครื่องก็จะมีตัว nut screw นะครับมาให้ด้วยก็ใช้กับตัว D handle นะครับและก็มีตัวประแจนะครับไว้สำหรับ เปลี่ยนตัวแป้นหนำเตยนะครับหรือว่าแป้น backing plate นะครับตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแปรงถ่านนะครับก็จะเป็นอะไหล่แท้ให้มานะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปรงถ่านได้นะครับเพราะว่าเครื่องขัดเนี่ยเดี๋ยวเราใช้งานไปสักประมาณ 1-2 ปีเนี่ยแปรงถ่านก็เริ่มหมดนะครับก็สามารถเปลี่ยนเองได้ที่บ้านเลยง่ายๆนะครับผม นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวเครื่องก็จะให้มาพร้อมกับตัวแมนนวลนะครับแล้วก็ใบรับประกันนะครับก็ดังนั้นเครื่อง Maxshine ทุกตัวนะครับ ก็จะได้ใบรับประกันไปด้วยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับ นะครับ Maxshine M15 Pro นะครับตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์เป็นบอดี้สีดำล้วนนะครับตัดกับกริปนะครับสีขาวนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสีและดีไซน์ที่ลงตัวจริงๆนะครับตัว M15 Pro นะครับมาพร้อมกับแป้นขนาด5นิ้วนะครับ ซึ่งขนาด5นิ้วเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับการขัดพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับถามว่าใหญ่ใหญ่แบบไหนนะครับ เช่นถ้าเราขัดรถนะครับก็จะเป็นกระโปรงหน้าแล้วกันเนาะกระโปรงหน้านะครับหลังคานะครับกระโปรงหลังนะครับหรือว่าตามแนวประตูด้านข้างต่างๆนะครับที่เป็นแผงใหญ่ๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าตัวแป้น 5 นิ้วเนี่ยสามารถที่จะขัดพื้นที่ใหญ่ได้รวดเร็วมากๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวระยะเหวี่ยงด้วยนะครับ อยู่ที่ 15 มิลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ DA นะครับ แล้วก็หัวใจสำคัญของตัวเครื่องเลยนะครับ ก็คือกำลังมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ให้กำลังมอเตอร์เนี่ยมาสูงถึง 1,000 วัตต์นะครับ ทำไมกำลังมอเตอร์ถึงสำคัญนะครับ เพราะว่าเครื่อง DA ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยครับจะเจอปัญหาในเรื่องของกำลังเครื่องที่ไม่เพียงพอละกันนะครับ พอกำลังเครื่องไม่เพียงพอเนี่ยส่งผลให้ประสิทธิภาพในการขัดลบรอยลึกนะครับ แล้วก็พวกรอยกระดาษทรายเนี่ยช้านะครับ หรืออาจจะไม่ออกเลยนั่นเองนะครับแต่ Maxshine เนี่ยให้กำลัง torque กำลังบิดที่สูงนะครับ ดังนั้นรอยลึกนะครับรอยโหดๆเนี่ยตัวนี้สามารถทำงานได้ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวปรับรอบนะครับ speed เนี่ยสูงถึง 6 ระดับนะครับ ก็สามารถปรับความเร็วรอบได้ตั้งแต่ 2,200 รอบนะครับถึง 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่สามารถปรับความเร็วรอบได้ยืดหยุ่นนะครับ ตามความต้องการในการใช้งานทุกรูปแบบจริงๆนะครับ แล้วก็ตัว trigger นะครับตัวนี้เป็น trigger aggressive นะครับ สามารถที่จะปรับความเร็วรอบเนี่ยผ่านตัวคันเร่งนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับหมุนตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราทำงานอยู่นะครับ ปรับตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับ สบายมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือตัว auto lock นะครับ นะครับ จะอยู่ด้านข้างนะครับ ตัว auto lock เนี่ยก็คือเป็นตัวล็อก speed ความเร็วนะครับ ก็คือเราล็อกปุ๊บนะครับ ขัดต่อเนื่องได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกำตัวคันเร่งอีกแล้วนะครับทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายนะครับ ไม่เมื่อยล้านั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบ Soft Start นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องจะมีระบบหน่วงนะครับในช่วงแรกนะครับ ก็เป็นระบบ safety ของตัวเครื่องแล้วกันนะครับทำให้ ลดการกระชากของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบไฟด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับความยาวสายอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือระบบระบายอากาศนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวช่องระบายอากาศมาทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับ ก็จะช่วยให้ตัวการระบายอากาศของตัวเครื่องเนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับทำให้ลดความร้อนสะสมนะครับทำให้เราใช้งานต่อเนื่องได้สบายๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับตัวเครื่อง Maxshine M15 Pro นะครับหรือว่าเป็นเครื่องรุ่นอื่นๆนะครับหรือผลิตภัณฑ์ของ Maxshine ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับหรือว่า inbox นะครับเข้ามาสอบถามปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับผมใครที่ยังไม่กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับฝากกดติดตาม Maxshine Thailand ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ